สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 นะคะ เราเดินทางมาถึงชาวมิถุนกันแล้วค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยนะ เราจะเริ่มคำทำนายจากสถานะคนมีคู่ก่อนนะคะ แล้วก็จะต่อที่คนโสดสนิท แล้วก็ปิดท้ายที่คนรอรักเก่านะ เดี๋ยวตอนนี้เมย์จะเปิดไพ่คนมีคู่ก่อนนะคะ มาค่ะ ใบแรกนะคะ ตัวตนคุณ ใบที่2 ตัวตนคนรัก ใบที่3 สิ่งที่ต้องระวัง ใบที่4 พลังงานที่มีร่วมกัน ใบที่5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ใบที่6 มุมมองที่เขามองคุณนะคะ ใบที่7 อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นบทสรุปความรัก ประจำเดือนกุมภาพันธ์เนาะ ท้ายสำรับนะคะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยกลับหัว มีเรื่องต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คิดมากนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ขึ้นมาได้เหมือนกันเนาะ ก็ต้องพยายามไม่คิดเยอะนะคะ พลังงานของคุณเนี่ย คุณได้4ถ้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ romance ที่สุด ทั้งๆที่เป็นช่วงของกุมภาพันธ์ แต่เมย์มองว่าคุณอาจจะมีเรื่องส่วนตัวนะ ที่ทำให้คุณจะต้องโฟกัสนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สบายใจ หรือมีปัญหาอะไรบางอย่าง ที่อาจจะทำให้ดึงเวลาของคุณออกจากเรื่องของความรักความใคร่อะนะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่คุณไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับคนรักมากนะคะ เหมือนกับที่มันควรจะเป็นนะคะ เพราะเป็นช่วงเวลาของเดือนความรักอะนะ แฟนคุณนะคะ ได้8เหรียญกลับหัว เขาก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน ไพ่8เหรียญกลับหัวเนี่ย เรื่องงานเรื่องเงินไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ มีปัญหางานเข้านะคะ ช่วงนี้ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็เลยทำให้มีปัญหาไปด้วย ไม่มีเวลาที่จะดูแลหัวจิตหัวใจกัน น่าจะเรียกได้ว่างานยุ่งทั้งคู่นะคะ ช่วงกุมภานะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ มี6ถ้วยขึ้นมากลับหัว ระวังปัญหาเก่าๆจะกลับเข้ามาทำให้ไม่สบายใจนะ อันนี้ชัดเจน เมย์ฟันธงไปว่ามันเป็นเรื่องของงาน เรื่องส่วนตัวมากกว่าเรื่องของการทะเลาะกันนะคะ ทั้งปัญหาคุณและเขาเนี่ยกลับเข้ามาให้ต้องแก้ไขในช่วงของกุมภาพันธ์ ดังนั้นความรักจะไม่เด่นนะคะ เรื่องงานเด่นกว่า แล้วก็พลังงานที่มีร่วมกันเป็น Wheel Fortune ที่กลับหัว แต่ไม่ต้องห่วงเร็วๆนี้ เดี๋ยวดวงดีขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่เกินเดือนหน้า เดี๋ยวจักรวาลจะส่งพลังงานบวกมาช่วยแก้ไขปัญหาที่คุณมีได้นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะ Ace of Pentacles ที่กลับหัว เขาอยากจะบอกว่าต้องการเวลานะคะ ให้คุณให้เวลาเขาหน่อย เดี๋ยวความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น commitment หรือว่าความรักที่มั่นคงอะไรต่างๆที่คุณต้องการเนี่ย เขาก็จะมอบให้กับคุณได้ แต่ช่วงนี้เขาขอเวลาไปเคลียร์เรื่องส่วนตัวก่อนนะ แล้วก็มุมมองที่เขามองคุณนะคะ เขาเข้าใจคุณแหละว่าคุณก็หงุดหงิดใจนะคะ ช่วงนี้มีปัญหา นะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ แล้วก็เขาก็concern เรื่องความรักเหมือนกันนะ ก็อยากจะพูดคุยเหมือนกันว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรระหว่างเราสองคน แต่อยากให้ให้เวลากันนะคะ เพราะว่ามีเรื่องส่วนตัวเนาะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะ The Strength ที่กลับหัว มันก็ยังดีนะที่คุณสองคนเนี่ยมีพลังงานของการยอมรอมชอมกันนะคะ ดังนั้นสถานการณ์ที่มันตึงเครียดเนี่ยมันจะเบาลงนะคะ มันไม่น่าจะเกิดเป็นปัญหาที่ใหญ่นะคะ เรื่องราวของความรักเนาะ ให้เราไปดีลกับปัญหานอกบ้านดีกว่า ปัญหาในบ้านก็ไม่มีอะไรนะคะ ให้บทสรุปนะคะ Justice กลับหัว อะไรที่รอความชัดเจนในความรักยังไม่ได้นะคะ ต้องให้เวลากันก่อนนะคะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมเนาะ อย่างไรก็ตาม Hangman ขึ้นมากลับหัว แปลว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะอึดอัดมากจนเกินไปนะคะ เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันผ่อนคลาย แต่ว่าเรื่องที่แบบว่าคาดหวังอะไรเงี้ยมันอาจจะยังทำให้กันไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นการไปเที่ยว การฉลองวาเลนไทน์แบบนี้มันอาจจะไม่ได้รับตรงนั้น แต่ก็ยังมีความเข้าใจกันอยู่นะคะ ไม่ได้อยู่ในสภาวะอึดอัด พลังงานสี่ดาบหมายถึงความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆนะคะ สบายๆ ไม่มีข้อขัดแย้งนะคะ แล้วก็มีพลังงาน The Hierophant ด้วยนะคะ ตรงนี้ชัดเจนว่า คุณสองคนมีความเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะรับมือกับปัญหาชีวิตในช่วงนี้นะคะ ความรักเนี่ยจะไม่มีผลกระทบในแง่ที่มันร้ายจนเกินไปนะคะ อย่างมากก็คือไม่มีเวลาให้กันเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะ Retreat นะคะ มี Calling Your Soulmate แล้วก็ Legend Factor คุณสองคนมีพลังงานของความเป็นคู่กันนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของ Twin Flame เนาะ ก็คือเป็นคู่รักที่เป็นเนื้อคู่ แต่ว่าอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหากันก่อน เมื่อผ่านตรงนั้นกันไปได้ก็ได้ลงเอยกันนะคะ แล้วก็พลังงาน Calling Your Soulmate ก็หมายถึงว่าถ้าอยากให้สถานการณ์ชีวิตมันดีขึ้น ให้มันเร็วขึ้นนะคะ ก็พยายามส่งพลังงานด้านบวกถึงกันนะคะ ก็จะได้รับพลังงานบวกเร็วขึ้น Retreat ก็หมายถึงการได้กลับมาใช้เวลาร่วมกันในที่สุดนะ งานการอะไรที่ยุ่งปัญหาอะไรต่างๆ เดี๋ยวก็จะผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายสำหรับคนมีคู่นะคะ โดยการเปิดไพ่ Angel Answer นะคะ ใครอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ที่ขึ้นในข้างล่างนะ ไพ่ No นะคะ Communicate clearly แล้วก็ Listen to your intuition อะไรที่มันเป็นความคิดด้านลบอยากให้ตัดทิ้งนะคะ อยากให้คิดบวกนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ปัญหามีจริงแต่มันแก้ได้นะคะ แล้วก็ การพูดคุยกันแบบเปิดอกจะช่วยให้ผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะ ระหว่างกันและกันได้ในช่วงที่มีปัญหาทั้งคู่แบบนี้ แล้วก็ listen to your intuition ก็หมายถึงว่าจะแก้ไขปัญหาอะไร ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองได้เลยนะคะ มันจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะ อันนี้จักรวาลให้พลังงานมาสนับสนุนการตัดสินใจของคุณนะคะ ไม่ต้องลังเลเนาะ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นช่วงของคนโสดนะคะ มาค่ะ เรามาทำนาย ดวงความรักคนโสดสนิทนะคะลัคนาราศีมิถุนกันต่อเลยนะ โสดสนิทนี้ขอให้เป็นคนที่ไม่มี คนคุยนะคะ ถ้ามีคนคุยแล้วก็ไปดูเป็นดวงความรักทั่วไปนะคะ คนมีคู่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเมย์ขอแยกนะคะ ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นคนที่มีคนที่แอบชอบอยู่นะคะ สำหรับคนที่มีคนในใจนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ มีพลังงาน7ถ้วยขึ้นมากลับหัว มีไพ่9เหรียญกลับหัว แล้วก็มี2คทา ช่วงนี้นะคะ คนที่คุณแอบชอบเนี่ย เขามี choice เยอะนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เขาเริ่มที่จะเลือกแล้วด้วย แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ใช่ choice แรกของเขานะคะ เรายังได้9เหรียญที่ขึ้นมากับหัว เขาน่าจะมีตัวเลือกอื่นที่อาจจะเข้ามาก่อน หรือว่าเขามองว่าเหมาะสมกับเขามากกว่า อย่างไรก็ตามมีพลังงาน2คทา แต่ถ้าคุณปักใจกับคนที่คุณแอบชอบคนนี้จริงๆ ก็รอได้ รอเข้าคิวอะ อย่างที่เขาบอกต่อคิวไว้ก่อน ไม่แน่เขาอาจจะไปกันไม่ได้กับคนที่เขาเลือกนะคะ ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่ไม่มีใครในใจเลยนะคะ ดูว่าพลังงานความรักช่วงนี้จะเป็นยังไงนะ มีไพ่ The Empress นะคะ มี The Devil แล้วก็มี The Hermit นะคะ ไพ่บุคคลขึ้นมา3แบบ เมย์มองว่าช่วงเนี้ยตัวคุณมิถุนเองเนี่ยน่าจะหัวกระไดไม่แห้งนะ มีคนเข้ามาเยอะนะคะ 1 2 3 4 5 6 มีเยอะแยะไปหมด แล้วก็ลักษณะของผู้คนที่เข้ามาก็จะแตกต่างกันไป จะมีคนที่มีความจริงใจนะคะ มีคุณสมบัติพร้อมจะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเข้ามา แล้วก็มีคนที่เข้ามาจีบเล่นๆนะคะ รักไม่จริงไม่หวังแต่งเข้ามาด้วยนะคะ พลังงาน Devil แล้วก็มีไพ่ Hermit ก็คือคนที่เงียบๆ แต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ แต่อาจจะไม่ได้แบบออกตัวแรงนะคะ คนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ดังนั้นเมย์ก็มองว่า ลองเลือกๆดู เพราะว่า choice เยอะ แต่อย่าไปคว้าเอาคนที่เป็น The Devil แล้วกัน เดี๋ยวเมย์บอกใบ้นิดนึงว่า Devil จะมีลักษณะแบบไหน ก็คือคนที่เข้ามาเดินเกมรุก รวดเร็ว จีบเก่งนะคะ ปากหวาน ประมาณนั้นแหละนะคะ พวก The Devil ก็คือว่าหวังผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งจากเรานะคะ ส่วนคนที่จริงใจเนี่ย เขาจะไม่ออกตัวแรง เขาจะใช้เวลาในการดูคนนานๆหน่อยนะคะ ก็ลองค่อยๆเลือกไปนะ ยังไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่โอราเคิลให้กับคนโสดด้วยนะ ขออภัยเสียงแทรกด้วยนะคะ จักรวาลขึ้นมาตอกย้ำนะคะว่า ยังไม่ต้องเลือกนะคะ ยังมี separation อยู่ ยังมี unrequited love แล้วก็มี codependency เดี๋ยวเอาคนที่ไม่มีประเด็นก่อนที่ไม่มีใครในใจนะคะ ก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งเลือกใครนะคะ เพราะว่ามันก็ยังไม่มีใครที่ถูกใจคุณจริงๆแหละ แล้วก็มันจะมีบางคนที่มาตามตื้อคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยรักจริงเขารอได้นะคะ codependency ขึ้นมา เราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเลือก เพราะว่าเรายังไม่รู้ใจตัวเองนะ ส่วนคนที่มีคนที่แอบชอบนะคะ พลังงานตรงนี้ขึ้นมาก็คืออยากให้คุณทำใจก่อน อย่างที่เมย์บอกว่าเรายังไม่ใช่ช้อยแรกของเขานะคะ unrequited love ขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราตัดเขาไม่ได้จริงๆเนี่ย เราก็จะต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไปก่อน ก็คือ separation นะคะ ก็รอนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะหันกลับมามองคนที่มีความจริงใจกับเขานะ ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงาน Oracle เดี๋ยวเราจะปิดท้ายนะคะ คนโสดนะคะ โดยการเปิดไพ่คำแนะนำอีกสำรับหนึ่งนะ โดยรวมก็ไม่เหงาหรอกนะคะ แต่ก็ ยังไม่ต้องไปสละโสดอะนะคะ เดือนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีเนาะ ไพ่คำแนะนำมี definitely no นะคะ meditation bring answer แล้วก็ romance อย่างที่บอกค่ะว่าไม่เหงานะคะ มีคนเข้ามาเยอะ romance มีคนมาจีบ มาหยอดคำหวานนะคะ แต่ว่า definitely no ก็คืออย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจนะ แล้วก็จะต้องมองคนนี้ออกด้วยนะคะ ว่าใครเป็น the devil นะคะ หรือว่าใครที่มาดี ก็ตัดคนที่เป็น the devil ทิ้งไป แล้วก็เก็บเอาไว้แต่คนที่มี potential ดีๆนะคะ meditation bring answer ตั้งสติดีๆ อย่าใจร้อนในการเลือกคู่นะคะ นี่ชัดเจนนะ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ เราจะทำนายนะคะ ให้กับคนที่รอรักเก่านะคะ มาค่ะ เริ่มเลยนะคะ สำหรับรอรักเก่าชาวมิถุนนะคะ อันนี้ขอให้เลิกกันแบบเด็ดขาดแล้วนะ ถ้าเกิดแบบแค่แบบทะเลาะกันแยกกันอยู่เนี่ย ดูเป็นดวงคนมีคู่จะเหมาะกว่านะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนชาวมิถุนนะ กองที่2ตัวตนคนรักเก่านะคะ แล้วก็บทสรุป ท้ายสำรับ High Priestess ช่วงนี้คุณทั้งคู่ก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการทบทวนเหตุการณ์ต่างๆ กับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ เป็นช่วงที่ต้องการเวลาทั้งคู่นะ มาดูนะคะไพ่คุณอัศวินถือดาบกับหัว อัศวินถือถ้วยนะคะ มีไพ่7ถ้วย แล้วก็มีไพ่ The Emperor ขึ้นมาก็ค่อนข้างดีนะคะ ถึงแม้ว่าคุณยังไม่ได้ชัดเจนกับเรื่องของความสัมพันธ์เก่าหรือว่าคนรักเก่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะ ตัดแบบ 100% หรือยังอะนะคะ เพราะว่ายังมีความสับสนยังมี choice อยู่ แล้วก็มีพลังงานอัศวินถือถ้วยมองว่าคุณพยายามจะ move on แล้ว แล้วก็ใช้เวลาดีๆกับตัวเองนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองกับความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องของคนเก่าเนี่ยยังไม่ได้ตัดทิ้งนะ ไพ่7ถ้วยก็หมายถึงคนที่ยังลังเลใจแล้วก็มี choice อยู่นะคะ อย่างไรก็ตามโดยรวมแล้วพลังงานของชีวิตดีนะคะ เพราะว่าได้พลังงาน Emperor ก็แปลว่าเรื่องความรักอาจจะยังไม่นิ่ง แต่ว่าเรื่องของการงานนะคะ เรื่องส่วนตัวอะไรใดๆเนี่ยดีแล้วนะคะ คุณมีความสุขแฮปปี้อยู่นะช่วงนี้ มาดูพลังงานของคนรักเก่าบ้างนะคะ 2 ดาบ Tower นะคะ Eight of Swords แล้วก็4ถ้วย ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ตัดเรานะคะ เขายังมี2ดาบ เขายังเก็บเรื่องราวความสัมพันธ์เก่าที่อกหักเอาไว้ในใจนะ แล้วก็ยังรอการตัดสินใจด้วย พลังงาน Tower ก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่ต้องเลิกลากันไปนั่นแหละค่ะ ยังคงเป็น present หรือว่าเป็นปัจจุบันในชีวิตของเขาอยู่นะคะ ใจหนึ่งก็อยากจะกลับมานะคะ ขอโอกาสหรือว่าให้โอกาสความสัมพันธ์เก่าตรงนี้ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังขอเวลาอยู่คนเดียวก่อนนะคะ สี่ถ้วย เขาก็สับสน คุณก็สับสน มองว่าช่วงนี้ให้เวลากันและกันไปคิดทบทวนก่อนดีกว่านะ มีหกคทากลับหัวนะคะ ยังไม่มีการเดินทางกลับมาง้อกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะ เรื่องความสัมพันธ์เก่ายังกลับมาไม่ได้นะคะ ไพ่ Empress กลับหัว ความรักครั้งเก่ายังไม่สามารถกลับมามั่นคงเหมือนเดิมได้ ถึงแม้ว่าจะยังลังเลใจกันอยู่ทั้งคู่ก็ตาม สามดาบยังอยู่ ความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ยังอยู่ในใจของทั้งคุณแล้วก็คนรักเก่า อันนี้ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีราชินีถือคทากลับหัว ต่างคนต่างมีทิฐินะคะ ยังไม่ยอมกัน ดังนั้นเนี่ยการกลับมาคืนดีจึงยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังตัดกันไม่ขาดก็ตามนะคะ ศักดิ์ศรีนะคะ ศักดิ์ศรีในใจเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อนะคะ สำหรับคนรอรักเก่าเนาะ โอ้ ยังมีความหวังอยู่นะ เพราะว่ามีพลังงานฮันนีมูนนะคะ มีไพ่ Let Go to Issue แล้วก็ Engagement ให้เวลากันและกันก่อนนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ พลังงาน Engagement เนี่ยก็หมายถึงการกลับมาพูดคุยนะคะ อย่างน้อยก็ได้เคลียร์ใจ แล้วก็ Let Go to Issue ก็หมายถึงการปล่อยวาง อย่าไปพยายามควบคุมตัวเขาหรือว่าสถานการณ์นะคะ ฮันนีมูนนี่ก็หมายถึงช่วงเวลาเก่าๆมีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นพลังงานบวกนะคะ เดี๋ยวเราปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่ Angel Answer กันนะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำให้กับ คนรอรักเก่านะคะ โอ้ Listen to your intuition within the next few weeks นะคะ แล้วก็ be assertive จักรวาลบอกว่าอยากให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายตรงนี้ be assertive ต้องรู้คุณค่าในตัวเองนะ การที่เราใช้เวลาทบทวนความสัมพันธ์เก่าเนี่ย ก็เพื่อให้เราได้คิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดี แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย เราเรียนรู้ที่จะรักคนอื่นได้ก็ต้องรักตัวเองได้นะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง จะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยก็ให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองได้เลย ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เรื่องความรักนะ แล้วก็ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ก็คือน่าจะเป็นภายในกุมภามีนาเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกัน อย่างน้อยได้เคลียร์หัวใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกนะคะ รับไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบคำทำนายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ